โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยผมรันซีดซาและในวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Roblox Map The Daycare Experience นะครับวันนี้เรามากับพี่เนทนะฮะไอเนทพูดดิ
สวัสดีค่ะ
โอเคนะครับก็จะเป็นไงก็ไปเล่นกันเลยนะ Let's go ไงมาแล้วเนี่ย
นี่อะไรอ่ะ
ลวด <laughs>
ไม่มีตลอดเลยไม่มีทุกเกมอ่ะ
โอ้สำรวจสถานรับเลี้ยงเด็ก
อะไรอ่ะ
Daycare หา Daycare ป่ะ
เดี๋ยวขึ้นต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย นี่อะไรเนี่ย no running in the in the house อ่านว่าอะไรวะ มันไม่ให้เราวิ่งเหรอ fun time เนี่ยนี่มันสวนสนุกมันน่ากลัววะอุ้ยอะไรเนี่ยไอเนทเก็บเก็บ
นี่ร้านร้านร้านเอเก็บอะไรเก็บตรงนู้นเลย
อะไรสักอย่าง โอเค เฮีย
โอ้ย
อะไร
ไม่ตกใจ
อะไรมี
ไม่จำตัวแก
มีอะไรเมื่อกี้ เข้าไปเก็บทางนู้นน่ะ
เมื่อกี้กูได้แต่ไปทางนั้นแหละ ไม่น่าทางนี้เลยนั่งจำแก
ทำอะไรอ่ะ
ร้าน
เป็ด เก็บเป็ด อุ้ยหน้ากากอันนี้อีกแล้ว ไม่มีทุกภาคเลย ต่อมาคืนนั้นด่วนนี่อะไรเอ้าแล้ววาร์ปกูมาทำไมอ่ะแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย
มันจะให้เรามันจะให้เราลงที่เราดูข่าว ไปได้วะ
เนี่ยมึงดูดิแม่งมืดจัดอะทางนู้นอะ
ไปดิเขาไม่กล้าไปเลยเขาดื้อเลย
เดินไปไม่ได้ไปไม่ได้ ติดติดติด ดูข่าวล่าสุดดูไงอะนะนั่งโอ้มาแล้ว
คุณจะ คุณจะให้เรามาดูไหมว่าอะไรหลบอะไรอยู่ไหน
The city has recently uncovered that they are launching an investigation into the Mister Smiles daycare.
เมือง ได้ค้นพบเมื่อเร็วๆนี้ว่าพวกเขากำลัง เปิด
The city claims that there is a suspicious connection between the recent missing children and the daycare, which they all attended.
อะไร เมือง อ้างว่าการ เชื่อมต่อ ที่น่า สงสัยระหว่างเด็กที่หายไปเมื่อ เมื่อเร็วๆอะไรอะ
If you have any information, please reach out to city officials with details.
เอ้ากูมองไม่เห็นเลย บังมากเลยเฮ้ยมึงดูตัวกูดิตัวกูหายอ่ะ
ตัวข้าหาย
แต่กูเห็นตัวมึง
มึงเห็นตัวข้าปะ
เห็น หากคุณมีข้อมูลใดๆโปรดติดต่อเจ้าหน้าที่เมืองพร้อมรายละเอียดฉันอยู่ที่นั่น
ไม่ทำอะไรอ่ะ
ไปไหนอะ I know I knew ฉันรู้ว่าจะต้อง
เออเออเอออยู่อยู่อยู่เรื่องนี้อันนี้ไป
มีบางอย่าง แอบเลยกูแอบ
เก็บเด็กไว้อะไรวะ
ฉันต้องฉันต้องหาพวก
ต้องหาที่ที่พวกเขาสามารถเก็บเด็กไว้ใช่
เก็บเด็กไว้ไหนอะ เก็บไว้ในนี้หรือเปล่า
สนามเด็กเล่นเปล่าสนามเด็กเล่น
เฮ้ยมันหาย
เอ้าตุ๊กตาหายเฮ้ย
เหี้ย เฮ้ยนี่ก็หาย ฉันทราบว่าเคยมี ตรงนี้ไม่เห็นนะตรงนี้ไม่เห็นนะตรงนี้ไม่ได้เห็นเยี่ยมันมีกี่ตัววะเนี่ยในเนี้ยสี่ห้าตัวเลยไม่ใช่เหรอสามตัวแล้วเนี่ยสอบสถานที่รับเลี้ยงเด็กต่อไป
หายหมดแล้ว
ตรวจสอบที่อะไรมึงก็รู้นะมันมันมันหายไปแล้วอะหาในนี้อะ ไม่เห็นจะมีนี่ไง
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้กว่าจะเจออุ้ยเหี้ย
อะไรอ่ะ
แม่งอันเล็กเหี้ยเก็บแล้ว
ไป
ไปไปไป ได้แล้วได้แล้ว
เพราะว่าต้องมีอะไรแน่เลยไม่ป่านรอเลยเราข้างหน้า
<laughs> กูถือกุญแจรอไงนั่นไง
ทางนี้บอก
นั่นไงนั่นไงนั่นไง เปิดแล้ว อุ้ยนี่ไง ตรวจสอบห้อง time out นี่ไงมีเหี้ยนี่อยู่เดี๋ยวมีไอ้เหลืองอยู่ เฮ้ยเหี้ยอะไรเฮ้ยเหี้ยอะไรฉันไม่คิดว่าเราสามารถเปิดประตูนี้ด้วยกุญแจ ไม่สามารถเปิดด้วยกุญแจได้นี่ไงต้องมีของเล่นเก้าชิ้นโอ้โห
ล็อก ล็อกของวิ่ง
ฮันแน่ มาแล้ว โอ้ยเปิดแล้ว
นี่กูมาแล้ว โค้ดมีเลข สี่
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่อะไรวะเราไปกดดู
สองสาม
หนึ่ง สอง สามสี่
หนึ่ง
ได้ไหม
ได้ เดี๋ยว
ได้ไหม
อ๋อนี่ล้างข้อสีเหลืองล้างสี
อ๋อมีสีอ๋อมีสีสีตามเก้าอี้
ไม่หาสีเหลือง
หนึ่งน้ำเงินสองแดงสามเหลืองสี่เขียว
สองแม่สองสองแดง
เออสองแดง สามเหลือง
ได้สี่สี่
สี่เขียว
สี่
เออ ในที่สุด
อย่าบอกว่า
ไปเหี้ยไป
ไปวิ่ง
ไปแล้วกู โอ้โหเหี้ยเนี่ย ไปแล้วกูไม่สนแล้วแหละ ทาดาไม่มี ฮู้ว้ายตายฮะ
เอ๊ะ
วิ่งวิ่งไอ้เหี้ยวิ่งผิดทางไอ้สัส
เหรอ
เฮ้ยมาแล้ว เน้นไปเน้นโอ้ยเหี้ยอ้าว วิ่งกลับไปที่สนามสถานเด็กเล่นเน้น ไปแล้วกู ไปแล้วไปแล้วกูฉันต้องออกจากที่นี่ ไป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 
ตามอยู่บ้าน
ฮะไม่ตามไม่มีแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วเหี้ยไม่อยู่แล้ว รีบไปรีบไป
นั่นนั่น
เหี้ยเอ้ยรีบไปออบบี้อีกแล้ว
หัวพี่
อืมอืมอืม ไปแล้วไปแล้ว มาเร็วมาเร็ว วิ่งกลับไปที่สถานที่เด็กเล่นเนอะ ทำไมกลับมาที่เดิม
แล้วให้ไปเพื่ออะไรวะ
เออ ไปไป มาแล้วเฮียมันมาแล้ว
อะไรอ่ะโอ้โหย
เขากำลังมาทางนี้ อุ้ยดูแม่งวิ่งดิ
อุ้ยดูแม่งวิ่ง
ดู <laughs> ดูมันวิ่งดีอ่ะ แล้วมึงไม่ให้กูไปเดียว
ไปไหนอ่ะให้เราไปไหนอ่ะ
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไม่ได้
ไปไหน
แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย เลือกวิ่งหรือซ่อน มึงจะไปไหนวิ่งหรือซ่อนกูว่าวิ่ง กูวิ่ง
ไป
มากำลังมาสิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสอง สิบเก้า
คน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 
กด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 
มาเราแล้ว
ว้ายกูไม่ทัน
ไม่ได้เหรอ
เฮ้ยกูทันสวยสวย โอ้ยมาโอเคแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้ายูฮู